อารวยโกชิเปโซฮวงไงมันน้าสีแนอยู่อยมาแค่แค่แค่เไปหน่อยกินหนามันได้ใชหาซิฟัดหนูเด้นหนูซิก็ได้่ได้ไปยาไปาาอย่นึงใช่ กระชังตำามูฮุ้งเฮ็ดหมดเยเน่ยตำของกินมด้ยวนไปกาังไปห้ามม่กินเนี่ยาไม่กินินไม่กนไม่กินกมมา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 เยะกเินป้งเงินเฮียดครับไม่าใส่หรอ

มันหายบาทนะมิ้พายอยากได้นี่มาองนี่อยากว่าจะคนได้บ่เนี่ยเด็กเด็กนมาำยิ้มำลกจกกูหอบพัดในบังกอซี่บังอนไปังไเส็บเรายบดูห้ำักซอนมวนีเป็นมวนมาหนีเสียบเบิร์ทุกอย่างตา้เดี๋ยวไปงลงห่อบ่งซีก่อนเอเอาอ๋อเดี๋ยวฮะขึ้นมาขมาขนมาขนมาขึ้นมาขึ้ขึ้นาขนมา้มาขึข้ามา เนีเขามายื้แค้นเขามาเอานี่ยไปไปจิพวกกจขนกดหนึงคอับังก็แซงกับโตก็ไปได้เน้อโตมากโตบยังหละน้ก็ยืนดีมือเดมือเกีย จิ้มอะไ้กันนาดนั่นด้อลูกจิ้มนาดพูเด้อไดาดอยู่ตนี้งานตุ้งต้นหารดำกินให้เยอะมือเย็นมองแวบดีกว่าอ้ากินเหรอกินไม่กินพอใหอเส็จกมพ่อไปแล้วมื่อกี้ไปเดอตั้มได้เหรเก็บอย่งนู้ก็เก็แต่แตงแค่แตง

นึกว่ามันหิวอบางเด้อแป้งเด้อไปไปเรนเด้อไองได้พอซื้อไห่้ไปเองธรรมดาไอ้เนี่ยเอาพูดเอ้เป็นนักพอรูดไงอ้เมันนักพอรูดพูดไอ้แม่เนนัพอรด

เด่นในรูนี่มาต้นมาเตานมแม็นอะไนคือขยตดน่้มกวาดเลยสาวมองสาวจะไยิงกอไม่วันจ้าคลิปนี้เขาเจอเป็นมงสาเป็นเพงเด้อนงก็แรก็แช่แก็ติดตามก็ันก็จริงจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ่จุมนะคะ